สวัสดีครับ วันนี้มีผานไถมานำเสนอนะครับ มีหลายแบบนะครับ อันนี้เป็นผานไถที่ เคยผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ เคยไถนามาแล้ว อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มีสนิม ส่วนตัวนี้ตัวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ สวย ราคาก็อยู่ประมาณ พันสองร้อย ถึง พันสามร้อย ครับตัวนี้ มีคราบดินด้วยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเหล็กหล่อนะครับ ยังไม่เคยลงดินนะครับ ส่วนตัวยาวๆนี่เป็นผานไถช้างนะครับ สำหรับใช้ช้างไถนาครับ ตัวนี้เคยผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ มีตัวเดียวครับ ตัวนี้หายาก สวยนะครับตัวนี้ เอาไปทำของดีได้ครับ ตัวนี้ทำเครื่องรางได้ ตัวนี้ก็ผานไถช้างนะครับ ใบใหญ่มากนะครับ ตัวนี้หนัก มีสนิมด้วย บางคนก็เอาไปทำเครื่องรางนะครับ ผานไถ บางคนก็เอาไปแช่น้ำอาบนะครับ ไล่เสนียดขับเสนียด บางคนก็เอาวางไว้หน้ารถนะครับ เวลาเดินทาง ไปไหนจะได้ผ่านตลอดนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ สายมูห้ามพลาดครับผม ขายทุกชิ้นนะครับ สนใจโทรครับ นี่ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ครับ ส่งทั่วไทยครับผม ร้านฮะเตียงครับ อยู่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับ โทรมาได้นะครับ โทรมาได้ทุกวันครับ ยินดีให้บริการครับ